กล่าวสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิป EP ที่ 19 แล้วนะครับ หัวข้อในวันนี้ของพวกเรายังเป็นเรื่องเดิมอยู่คือโจทย์ปัญหาการบวกการลบแต่เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราพร้อมเริ่มเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันครับ ก่อนแรกที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเราขอทบทวนก่อนวิธีคิด ที่เราเรียนกันไปในรอบที่แล้วของโจทย์ปัญหาวิธีคิดคือสิ่งที่แปลกใหม่ของพวกเราถูกไหมครับ มาทบทวนกันก่อนนะครับ วิธีคิดในแบบแรกที่พวกเราเรียนกันไปคือวิธีคิด แบบรอบก่อนคือแบบ2แท่งถูกไหมครับ มันลักษณะของเขาจะมีอยู่2แท่งเอามาเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับครูเลยบอกว่าการทำวิธีคิดแบบนี้เหมาะสำหรับโจทย์ที่มีการเปรียบเทียบกัน ตัวนี้มากกว่าตัวนี้มากน้อยกว่า หรือว่าเรามองเห็น2สิ่งเปรียบเทียบกัน คือเราอ่านโจทย์ปุ๊บเรารู้ว่ามันมี2สิ่งเอามาเปรียบเทียบกัน เราสามารถใช้วิธีคิดแบบนี้ได้นะครับคราวนี้มาดูวิธี คิดอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีคิดแบบที่2ครูเรียกวิธีคิดว่าวิธีคิดแบบแท่งเดียว ลักษณะของเขาจะมีเปรียบเสมือนว่ามีแท่งอยู่2แท่งเอามาต่อกันครูเลยมองเป็นแท่งเดียวโอเคไหมครับ วิธีคิดแบบนี้เหมาะกับโจทย์ยังไงดีครับ ก็คือเหมาะกับโจทย์ที่มีคำว่าทั้งหมด หรือว่าโจทย์อะไรก็ตามที่มันบอกคำว่าทั้งหมด เปรียบเสมือนว่ามันเป็นแท่งเดียวเอามารวมกันแค่นั้นเองครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างพร้อมกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ออกไข่วันแรกได้10ฟอง วันที่2ออกไข่ได้21ฟอง รวม2วัน มีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองมาดูวิธีคิดนะครับครูบอกไปแล้วถ้าเราเจอคำว่าทั้งหมดในโจทย์เมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถใช้วิธีคิดแบบแท่งเดียวยาวๆได้นะครับครูก็เลยบอกว่าแท่งที่1เห็นไหม อันนี้อาจจะเป็นแท่งของ อะไรสักวันหนึ่งเห็นไหมครับ อาจจะเป็นของไข่ไก่วันแรกก็ได้ อีกแท่งหนึ่งเอามาต่อกันครับ เห็นไหมลักษณะของเขาจะเป็นแท่งเดียวยาวๆที่ครูพูดไป วิธีการของเขานะครับครูก็บอกว่า แท่งแรกตัวนี้แท่งสีฟ้าตัวนี้ก็คือ แท่งของไข่วันแรกครูขอเขียนคำว่าวันแรกนะครับ เรารู้ไหมว่าไข่วันแรกเนี่ย มีกี่ฟองโจทย์บอกอยู่ชัดเจนคือ10ฟอง ดังนั้นครูขอเขียนวันแรกตรงนี้คือ10โอเคนะครับ สีฟ้าคือ10ต่อไปวันที่2ล่ะ เรารู้ไหมครับแท่งที่2สีเหลืองๆนี้คือของ ไข่วันที่2วันที่2ดูโจทย์ครับ เรารู้ไหมว่าไข่ไก่ออกไปกี่ฟองครับ21ฟองนั่นเองครับ ครูก็เลยรู้ว่าแท่งที่2คือ21พวกเราลองมาคิดพร้อมกันนะครับ ในการเอาแท่งมาต่อกันแบบนี้ เปรียบเสมือนเราใช้วิธีการอะไรครับ เป็นการบวกกันหรือเป็นการลบกันเอาแท่งมาต่อกัน เห็นไหมครับ แน่นอนทุกคนต้องเข้าใจว่าแท่งต่อกันคุณครูก็ต้องเอามาบวกกันสิครับ เห็นไหมเอามาต่อกันก็คือการบวก ดังนั้นครูเลยรู้ว่า ไข่2วันมีทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือการเอา10ไปบวกกับ21ก็เลยมีค่าเท่ากับ31ฟองนั่นเองครับ เห็นไหมครับ แท่งต่อกันก็คือการเอามาบวกกัน10บวก21มีค่าเท่ากับ31ฟองแค่นั้นเองครับ ต่อไปเราไปทำการเปิดไปที่หน้า 40 กับหน้า 41 นะครับ พอเราเปิดไปที่หน้า 40 กับหน้า 41 ของพวกเราจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อนะครับ 4 ข้อนี้เหมือนเดิมครับครูจะช่วยพวกเราทำอยู่ 2 ข้อ เราจะได้ทำเองอีก 2 ข้อนะครับ เอาเป็นข้อที่จะช่วยนะครับ เอาเป็นข้อที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์พร้อมกันครับ โจทย์บอกว่าเกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท ถูกไหมครับ เมื่อรวมกับรายได้ของการขายปศุสัตว์ทำให้มีรายได้ทั้งหมดเป็น 323,000 บาท ถูกไหมครับ เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมครับ รอบนี้เราจะทำการเราเห็นโจทย์ไหมครับ ว่ามันมีคำว่าทั้งหมด ครูบอกว่าถ้ามีทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อไหร่เราสามารถใช้วิธีคิดในการลักษณะของแท่งเดียวยาวๆได้ถูกไหมครับ สิ่งแรกที่ครูจะทำก่อนก็คือครูจะวาดของแท่งเดียวยาวๆก่อน โดยที่ครูยังไม่รู้เลยว่าแท่งมันคืออะไร ครูขอวาดไปเลยนะ แท่งเดียวยาวๆรอไว้ก่อนเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีการแบ่งกัน เห็นไหม มันจะมีบางที บางคนบอกว่าครูครับรอบที่แล้วมันมีสี2สีครับ รอบนี้ อันนี้ครูก็ไม่สะดวกในการระบายสีนะครับ อันนี้อาจจะแบ่งเป็นอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับ มันมี2สิ่งเอามา รวมกัน เราก็มาอ่านโจทย์ทีละอย่างพร้อมกันครับ โจทย์บอกว่าอะไรนี่ โจทย์บอกว่าเกษตรกรขายข้าวได้ แสดงว่าอย่างที่1มีการขายข้าวเกิดขึ้น ถูกไหมครับ อีกอย่างหนึ่งล่ะที่เอามารวมกันคืออะไรครับ เขาขายข้าวกับขายอะไรครับ ขายปศุสัตว์นั่นเอง โอเคนะครับ ดังนั้นเรามา แยกทีละอย่างพร้อมกันครับ อย่างแรกที่เรารู้คือขายข้าว ถูกไหมครับ ครูเขียนว่าขายข้าว เห็นไหมครับ ขายข้าวเรารู้ไหมว่าโจทย์ขายข้าวไปเท่าไหร่ อันนี้โจทย์บอกชัดเจนครับ เกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท โอเคนะครับ ดังนั้นครูเลยรู้ว่า ขายข้าวได้ 250,000 บาท ไปกันต่ออีกครับ โจทย์บอกอีกครับว่า ขายข้าวกับขายปศุสัตว์ถูกไหมครับ แต่ ดังนั้นครูเลยรู้ว่าแท่งที่2ตรงนี้ ข้างๆตรงนี้ คือของขายปศุสัตว์ เห็นไหมครับ ขายปศุสัตว์เราลองอ่านโจทย์ โจทย์ได้บอกไหมครับว่าขายปศุสัตว์ไปทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้บอกครับ โจทย์บอกว่าเมื่อรวมกับรายได้ของการขายปศุสัตว์ทำให้มีรายได้รวมทั้งหมด รายได้ทั้งหมดเป็น 323,000 บาท แสดงว่าการขายข้าวกับขายปศุสัตว์เนี่ย ถ้าเอามารวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 323,000 บาท ครูเลยบอกว่าการที่เราเอา2แท่งนี้เอามารวมกันถูกไหมครับ 2แท่งนี้ เอามารวมกันถูกไหม เรารู้ว่าถ้าเอามารวมกันจะเป็น 323,000 บาท ถูกไหมครับ แต่เราไม่รู้นี่ว่าการขายข้าว ขายปศุสัตว์เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าไม่รู้ปุ๊บให้ติดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้ก่อน โอเคไหมครับ คราวนี้ถ้าเราถึงตรงนี้แล้วปุ๊บครูบอกแล้วการเอาแท่งมาต่อกันเปรียบเสมือนวิธีการอะไรครับ คือการเอามาบวกกัน เราลองมาดูพร้อมกันนะครับ แท่งที่1คือการขายข้าวคือ 250,000 ถูกไหมครับ ครูก็เลยบอกว่า 250,000 อันนี้ครูขอเขียนด้านข้างนะครับ เผื่อพวกเราจะได้ดู มันคือยังไง 250,000 ต่อกับอีกแท่งหนึ่งคือแท่งนี้ การเอาแท่งมาต่อกันทำอะไรครับ บวกกันนั่นเอง ครูเลยบอกว่าบวกกับ อีกแท่งหนึ่งมันคืออะไร สี่เหลี่ยม ดังนั้นครูขอให้เขียนว่าบวกกับสี่เหลี่ยมก่อน โอเคไหมครับสองแท่งนี้ถ้าเอามารวมกัน เห็นไหมสองแท่งนี้เอามารวมกัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่ไงครับ เอามารวมกันจะเท่ากับตัวนี้ ดังนั้นครูก็เลยรู้ว่าเท่ากับ 323,000 บาท เห็นไหมครับ มาแนวเดิมกับพวกเราเคยเจออีกแล้วครับ คือการเดินข้ามสะพาน เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมไม่ได้อยู่ข้างเดียว เราต้องทำการเอาตัวใดตัวหนึ่งเดินข้ามสะพานออกไปถูกไหมครับ ดังนั้นครูก็ต้องเลือกเอา 250,000 ตัวนี้เดินข้ามไปอยู่ทางนู้น ยังจำวิธีการได้ไหมครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเหลืออะไรครับ สี่เหลี่ยมอย่างเดียว เห็นไหม เท่ากับ 323,000 ส่วน 250,000 เราเดินข้ามมาแล้วถูกไหมครับ จากเครื่องหมายตอนแรกเป็นอะไรครับ เป็นบวกอยู่เดินข้ามไปปุ๊บเครื่องหมายเลยเปลี่ยนเป็นลบนั่นเองครับ คราวนี้สังเกตครับโจทย์อยู่สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังครับ ถ้าอยู่ข้างเดียวแล้วก็แสดงว่าเราสามารถหาคำตอบได้แหละ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ครูก็เลือกเอาตัวที่ครูสามารถหาคำตอบได้ก็คือสี่เหลี่ยมเท่ากับ 323,000 ลบกับ 250,000 เห็นไหมครับ วิธีทำรอบนี้เป็นการทำแบบโจทย์ปัญหาถูกไหมครับ ให้เราไปดูว่าประโยคสัญลักษณ์ของเรามันตั้งยังไง เราตั้งโดยการเอา 323,000 ตัวนี้มาอยู่ด้านหน้าถูกไหมครับ ดังนั้นครูก็เลยขอเลือกข้อความที่มี 323,000 ตัวนี้อยู่ด้านหน้าคือข้อความยาวๆตรงนี้ เมื่อรวมกับรายได้ขายปศุสัตว์ทำให้มีรายได้ทั้งหมด เราสามารถจับใจความสำคัญได้นะครับ ครูก็เลยย่อใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นี่ รายได้ทั้งหมด ครูเขียนคำว่ารายได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ครูก็จับใจความสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องไปลอกข้อความทั้งหมดก็ได้ รายได้ทั้งหมดก็คือ 323,000 หน่วยก็เป็นบาทนั่นเอง ไปกันต่อครับ ข้อความที่2ล่ะ ข้อความที่2คือของ 250,000 ตัวนี้คืออะไร ก็คือขายข้าวได้นั่นเอง จับใจความสำคัญไหม สั้นๆนะครับ ขายข้าวได้นะ 250,000 บาท ไปกันต่อครับ โจทย์ถามหาอะไรครับ เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าไหร่เราก็บอกว่าขายปศุสัตว์ถูกไหมครับ ขายปศุสัตว์คราวนี้เราก็ต้องมาคิดกันคือการเอามาลบกันถูกไหมครับ ลบกันนะ0ลบ0ได้เท่าไหร่ครับได้0 0ลบ0ก็ได้0 0ลบ0ก็ได้0 3ลบ0ได้3 2ลบ5ได้ไหมครับไม่ได้ไปยืม3ตัวนี้เหลือ2 2ตัวนี้เป็น12 12ลบ5ก็มีค่าเท่ากับ7นั่นเอง2ลบ2ก็มีค่าเท่ากับ0โอเคครับก็ตอบ 73,000 แค่นั้นเองครับแล้วอย่าลืมทำการขีดเส้นให้เรียบร้อยด้วยครับ คราวนี้ตอนตอบก็ตอบเป็นเลขไทยแค่นั้นเองก็คือ 73,000 บาท ก็เสร็จเรียบร้อยกับ1ข้อของพวกเรานะครับ เรามาช่วยกันทำอีกข้อหนึ่งครับเอาเป็นโจทย์ข้อที่3นะครับมาอ่านโจทย์พร้อมกันครับบริษัทแห่งหนึ่งต้องการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศส่งออกไปแล้ว 624,180 ตันเหลือสินค้าที่ยังต้องส่งออกอีก 530,000 ตันบริษัทแห่งนี้ต้องส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมดกี่ตันเห็นไหมครับเจอโจทย์มีคำว่าทั้งหมดอีกแล้วครับเราสามารถใช้วิธีคิดลักษณะของแท่งเดี่ยวยาวๆได้นะครับอันนี้แล้วแต่พวกเราถนัดเลยนะครับพูดถึงถ้าเราชอบลักษณะของการเอาสองแท่งมาเปรียบเทียบกันหรือเราชอบแท่งเดี่ยวยาวๆถ้าเราอ่านโจทย์แล้วมันไปสอดคล้องอันไหนเราสามารถเลือกใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับอันนี้ครูไม่บังคับให้พวกเราเลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะครับ รอบนี้ครูจะเน้นของการลักษณะของแท่งเดียวยาวๆนะครับดังนั้นในของข้อที่3ครูมาถึงปุ๊บครูก็วาดของแท่งเดียวยาวๆรอไว้ก่อนโดยที่ครูยังไม่รู้เลยแท่งเดียวยาวๆเนี่ย มันคืออะไรบ้างวาดแท่งเดียวยาวๆรอไว้ถูกไหมครับแล้วมันก็จะมีอะไรครับ2สิ่งที่อยู่ในนั้นถูกไหมครับ สองสิ่งบางคนบอกครูครับผมจะรู้ได้ไงว่าไอ้2สิ่งตัวเนี้ยตัวไหนมันดูเยอะกว่าตัวไหนมันดูมากกว่าถูกไหมครับแบบรอบก่อนเนี่ย ถ้าสมมุติไม่รู้ปุ๊บเราก็แบ่งตรงกลางไปก่อนก็ได้อันนี้ครูไม่ได้ฟิกเรื่องบางทีมันต้องตรงกับ ขนาดหรือว่า จำนวนจริงของในนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นคราวนี้มาดูโจทย์ต่อครับ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ต้องมี2สิ่งเอามารวมกันถูกไหมครับเราต้องอ่านโจทย์แล้วเราต้องวิเคราะห์ให้เจอว่า2สิ่งที่เอามารวมกันในที่นี้มันคืออะไรล่ะไปดูโจทย์ครับ โจทย์ออกขายสินค้าไปต่างประเทศส่งออกไปแล้ว 624,180 ตันถูกไหมครับ เหลือสินค้าที่ต้องส่งออกอีกแสดงว่ามีของที่ส่งไปแล้วถูกไหมครับกับของที่ยังเหลือ ถูกไหมครับดังนั้นครูก็เลยบอกว่า แท่งที่1ตัวนี้ครูเอาเป็น สินค้าที่ส่งออกไปแล้ว ส่งออกไปแล้วนะ ส่งออกไปแล้ว ส่งออกไปแล้วเรารู้ไหมครับว่าโจทย์เขาบอกว่าส่งออกไปแล้วเท่าไหร่ครับโจทย์บอกอยู่ครับว่าส่งออกไปแล้วคือเลข 624,180 ตันถูกไหมครับดังนั้นครูขอเขียนเลขตรงนี้เพราะครูรู้ครูก็เขียนลงไป 624,180 โอเคไหมครับอันนี้เราก็ย่อให้มันได้ใจความสำคัญอย่างเดียวก็ได้นะครับต่อไปไปดูต่ออีกครับ โจทย์บอกอีกครับว่าส่งออกไปแล้วมันก็ยังมีสินค้าที่เขายังเหลือที่ยังไม่ได้ส่งถูกไหมเหลือสินค้าที่ยังต้องส่งออกอีก 530,000 ตันถูกไหมครับแสดงว่า เรายังมีสินค้าที่เรายังไม่ได้ส่งอีกดังนั้น อีกแท่งหนึ่งตรงนี้ก็คือเหลือสินค้า ที่เขายังไม่ได้ส่งถูกไหมครูก็เขียนย่อว่าเหลือสินค้าอยู่เท่าไหร่ครับ 530,000 ตันตรงนี้ไงโจทย์บอกชัดเจนครับ 530,000 ตัน เอาคราวนี้เราเขียนหมดเรียบร้อยแล้ว โจทย์ถามหาอะไรล่ะ โจทย์ถามหาว่าบริษัทแห่งนี้ต้องส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมดกี่ตัน แสดงว่าการเอา2แท่งนี้เอามารวมกันนั่นเอง ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามหาคือบริเวณตรงนี้ไงครับ ก็คือ หมดนี้ไง คือสิ่งที่โจทย์ถามหา ถ้าสิ่งที่เราโจทย์ถามหาเรายังไม่รู้ให้ทำการอะไรครับ ใส่สี่เหลี่ยมรอไว้ก่อน โอเคนะครับ คราวนี้มาถึงประโยคสัญลักษณ์ของพวกเราแล้วครับ เหมือนเดิมเลยครับ การที่เราจะหาช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ คือการเอา2แท่งนี้มาต่อกัน เห็นไหมครับ ก็เลยใช้วิธีการอะไรครับ เอามาต่อกัน อันนี้มองง่ายกว่าข้อที่แล้วครับ ก็คือการเอาบวกกันนั่นเอง เอามาต่อกัน โอเคนะครับ ก็คือประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 624,180 บวกกับ 530,000 นั่นเอง ถ้าโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ทุกครั้งครูอยากให้พวกเราใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วย เพื่อเป็นสิ่งที่เราต้องการหานะครับคราวนี้มาดู วิธีทำพร้อมกันครับ วิธีทำให้อ้างอิงจากประโยคสัญลักษณ์ของพวกเรา ประโยคสัญลักษณ์ของพวกเราเราขึ้นอะไรก่อนให้เราเอาตัวนั้นขึ้นก่อนครับ เราเอา 624,180 ตัวนี้ขึ้นก่อน ดังนั้นไปดูข้อความโจทย์ครับ ข้อความโจทย์เราจะจับใจความสำคัญของ 624,180 คืออะไรครับ ก็คือส่งออกไปแล้ว อันนี้ครูก็จับใจความสำคัญจะได้ไม่ต้องเขียนยาวๆนะครับ ส่งออกไปแล้ว 624,180 และอย่าลืมเขียนหน่วยทุกครั้งนะครับ ของโจทย์ปัญหาต้องมีหน่วยทุกครั้ง ต่อไป ข้อความที่2ล่ะ เราจะเขียนว่ายังไงดีครับ ของ 530,000 เห็นไหมครับ เราย่อใจความสำคัญก็คือการอะไรครับ เหลือสินค้านั่นเอง เหลือสินค้านั่นเอง โอเคนะครับ ก็เขียนข้อความที่2คือเหลือสินค้า 530,000 หน่วยเป็นตันเหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูต่อครับ โจทย์ข้อนี้เราบอกไปแล้วครับ เราใช้วิธีการบวกกันนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามหาล่ะคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามหาตอนจบคืออะไรครับ บริษัทแห่งนี้ต้องส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมดจับใจความสำคัญย่อได้นะครับ ส่งออกทั้งหมด โอเคนะครับ ส่งออกทั้งหมดในที่นี้เราใช้วิธีการเอามาบวกกันถูกไหมครับคราวนี้เราก็มาคิดพร้อมกันนะครับ0บวก0มีค่าเท่ากับ0นะครับ8บวก0คือ8 1บวก0คือ1 4บวก0คือ4 2บวก3คือ5 6บวก5มีค่าเท่ากับ11นั่นเองถูกไหมครับ ดังนั้นเราเลยรู้ว่าส่งออกทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 1,154,180 เห็นไหมครับ ตอนตอบเราต้องตอบเป็นเลขไทยแค่นั้นเอง สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครมีอะไรที่สงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามครูได้ทุกเมื่อนะครับ จบเรียบร้อย